วันนี้เราไม่ได้นำเสนอเรื่องตอนการย้อมก็ต้มย้อมเหมือนย้อมสีธรรมดานะครับทุกท่าน ทีนี้เราก็จะมาเอาหมี่ที่เราย้อมแล้วเนี่ย พอหมาดๆหน่อยแล้วก็มาขึงใส่โฮงมัดหมี่เพื่อที่จะทำการ อันนี้เขาเอื้อนมาอย่างนะแม่
ฮะ
นี่นี่แกะหมี่หรืออย่างนะ
เออแก้
แก้หมี่นะครับผม
เออ
เนี่ยโอ้ย เข่าคมดีดีทุกท่าน
เออ
ไม่เข่าขอเด้อเนี่ย แห้งเข่าแห้งดีเด้เฮ็ดกระได นี่ครับผมกำลังสาธิตการ แก้หมี่ เราก็จะใช้มีดนะครับผมทุกท่าน บางคนก็จะใช้ มีดเหลาดินสออันละบาท บางคนก็ใช้ใบมีดโกนเนาะ แต่มีดโกนมันจะคมแห้งเกินนะครับผมอืม
มันอ่อน มันเด้งลงมา
อาจจะปาดหมี่ได้ อันนี้เวลาเราตัดเราก็จะตัดตรงบริเวณ
อืม
ไอ้ปมที่เราผูกนะครับทุกท่าน
เออ
เราจะไม่ปาดตรงไอ้เส้นไหมนะครับ เพราะว่าถ้างั้นมันจะปาดเส้นไหมขาดนะครับทุกท่าน เนี่ยเราสาธิตให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะท่านฝาก กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้คุณยายมีหน่อย
อืม
เอาไว้ให้ลูกหลานเบิกนะนี่ แล้วก็จะแกะไปเรื่อยๆจนหมดนะครับทุกท่านนะครับผมถ้าเราย้อมหลายสีเราก็จะมัดอีกเนาะคุณยายมีเนาะ
อืมอืม
เป็นวะ
อืม
มัดเพื่อที่จะ ไอ
คันสิเอาสิวนี่จงมันสิวนี่ไว้มามัดอีกเด้บาดนี้เออ
มามัดอีกอ่า เขาเขาก็เก็บแบบนี้ไว้เหมือนบอแล้วก็มามัดอีกเนาะถ้าเราอยากได้ลายเยอะๆนะครับ
บาดนี้ เออ บาดนี้ เออ คันมาสิเอาสีใหม่นี่ไปล้างออกที่ละซุ่มซุ่มเขียวจุ่มไปลงสีนั่นก็มาโอบเอาอีกโอ้ยเว้ามาขี้ขาน
อืม
ที่มันขี้ขานแห้ง ของลำไรตัวนี้
อืมว่าลำไรกับบ่แล้วแล้ว
เออบ่ลำไรก็บ่แล้วกันย้อน
อืม
เฮ็ดไรกับเมียเฮ็ดไรกับเซ็ง
เป็นนำเจ้าพาข้อยเฮ็ด
โอ้ยกูเศร้าแล้วบาดนี้ กูเศร้าแล้วกูตำบ่ทนก็พอเบิดไหมกู
บ่เป็นหยังดอกตำให้ซุมข้อยก็ได้ดอก
เออ
สิหามาให้ตำดอก
โอ้ยนั่น
นั่งตำอยู่นี่ล่ะทั้งวี่ทั้งวัน
เอ๊ะ ตาก็
บ่ตำนี่บ่ตำนี้ได้อยู่เนาะแม่ใหญ่มีเนาะขอแต่ว่าแบบเอามาให้ตำแต่ว่ามาให้เฮ็ดก็บ่อยากค่อยเที่ยงปานใดละ
อันนี้ไปล่ะ เออพอได้ โอ้ย
โอ้ยสิได้เห็นลายสวนดอกไม้แล้ววะทีนี้ สวนดอกดาวเรือง
เจ้าสิสืบอันนี้ใส่บ่ก่อน
เออ สืบดำเพิ่นสิเอาดำก่อน
เดี๋ยวแม่นอันนี้ล่ะ มันอันเดียวหนึ่ง
ถิ่มอีกซะนะถิ่มกล้วยนี่
บ่ถิ้ม
บ่ถิ่มบ่ถิ่ม กูสิไปหายามาฉีดหญ้ากูกูก็สิอยู่บ้านซั่นแหล้วล่ะบาดนี้
โอ้ย
กูสิฉีดอยู่ได้อาบมันหลายหลายโพดหลาย
เอาเขายังรณรงค์ว่าห้ามใช้สารเคมี
โอ้ยรณรงค์ก็จ้างแม่มัน อืม มันหลายหลาย
<laughs> เขาบอกว่าเคมีทำลายสิ่งแวดล้อม
เออ พ่อเฒ่าเตรียมโอ้พ่อเฒ่า